สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจีนนะคะ หนูมาอัปเดตชุดเดรสสวยๆให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ โปรโมชั่นทั้งคลิปเลยนะคะพี่ๆตัวละ 40 บาทเท่านั้น พี่ๆซื้อหนู 5 ตัวยอด 200 บาท หนูแถมไปเลยค่ะ 3 ตัว แถมหนูส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่รับชมหนูทางช่องทาง YouTube หนูจะใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ พี่ๆเมมเบอร์แล้ว add LINE ได้เลยค่ะ หรือหากพี่ๆ add LINE ไม่เป็นนะคะ หนูจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป พี่ๆกดได้เลยค่ะ มันก็จะเชื่อมมาหาหนูได้เลยนะ มาดูที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะ 32 26 ฟรี 32 26 ฟรีค่ะ สวยมาก เป็น two-tone นะคะ ด้านบนเป็น two-tone ขาวดำ ด้านล่างเป็นกระโปรงทรงปล่อยนะ แล้วเขามีโบให้ด้วย โบแบบสวยจึ้งมากเลยนะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บ ตัวนี้อยู่ประมาณแขน 4 ส่วนนะ อยู่แขน 4 ส่วนคือสวยและน่ารักมากค่ะ ตัวละ 40 บาทเท่านั้น ตัวต่อไป ตัวนี้คุณหนูมากพี่ๆ ด้านหลังมีการผูกโบนะคะ ตัวนี้คุณหนูมาก แล้วด้านหน้ามีการประดับมุกให้ แล้วปักเลื่อมคือแบบสวย 36 34 46 36 34 46 ค่ะ ใส่เป็นมินิเดรสนะคะ น่ารักมาก มันไม่ได้สั้นจนเกินไปนะ ถ้าไซส์คนที่อกได้ 36 คือมันไม่สั้นเลยนะคะ กำลังน่ารักเลยนะ สาวตัวเล็กๆค่ะ ตัวต่อไป เรียบหรู เรียบแต่หรูนะคะ ตัวนี้ 34 30 34 34 30 34 ค่ะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ตรงแขนมีการเย็บขึ้นทรงให้สวยนะ ตัวนี้เป็นทรงเข้ารูป พอมันเข้ารูปปุ๊บเนาะ มันก็จะมีสาย มีไอตัวเนี้ยห้อยเป็นหางให้ มันมี detail เยอะนะคะ ตัวนี้คือสวยเลย ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ตัวต่อไป 34 30 34 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นทรงเข้ารูปสวยมาก แบบมาดามดูไบเลยนะพี่ๆตัวเนี้ย ตัวนี้อกอยู่ที่ 32 30 34 32 30 34 ค่ะ มาดามเวอร์มาก ใครนะคะที่หุ่นและทรวดทรงแบบเสียมากพี่ๆมาเอาตัวนี้ไปเลยนะคะ ใส่แล้วสวยเป๊ะปังมาก ตัวต่อไป ตัวนี้จะออกแนวเป็นแบบแนวน่ารักน่ารักนะคะ ตัวนี้ 36 34 60 34 30ขออภัยค่ะ 36 34 60 ค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็นมียางยืดให้นะ ตัวนี้จะเป็นยางยืดให้นะคะ ด้านล่างเป็นกระโปรงบานๆ ตรงนี้จะมีโบที่เอาไว้ผูกให้ คือถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเข้าโบ เราก็จะกระชับขึ้น แต่ถ้าปล่อยให้มันคลายๆ ชุดมันก็จะขยายได้ขึ้นนะคะ แต่ตัวนี้สวยน่ารักมากเลยนะ 40 บาท ซื้อใหม่ 350 ไม่ขาดนะคะ ตัวนี้ 36 34 60 ค่ะ ตัวต่อไป มันมีเยอะนะพี่ๆ หนูอาจจะพูดเร็วหน่อยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ 36 34 48 36 34 48 ค่ะ ตรงกลางจะมี detail เป็นเข็มขัดคาดให้นะคะ ตัวนี้เน้นใส่สบายค่ะ สวมเลยนะคะ ตัวนี้สวยมาก แบบมาดามแบบคุณหนูคุณนายมากนะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้จะมีความเข้ารูปนะคะ32 28 42 32 28 42 ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บค่ะ ด้านบนเขาจะเป็น C2 นะคะ คือสวยเลย แล้วถ้าเราถ่ายมานะคะ มันจะเหมือนแบบเป็นสีเขียวที่มันเรืองแสง มันสวยแล้วมันหรูหรามากนะพี่ๆตัวเนี้ยอุ้ย ซื้อไปไว้เฉยๆหนูว่ายังคุ้มเลยนะคะพี่ๆ ถ้าคิดดีๆก็คือตกตัวละ25 บาทเท่านั้นนะ เสื้อผ้าชิ้นใหญ่ๆที่ราคาถูกขนาดนี้หาไม่ได้นะคะ ตัวต่อไป 36 34 40 36 34 40 ค่ะ เป็นไซส์มาตรฐานสำหรับสาวๆเลยนะ ด้านหลังเขามีเชือกให้ค่ะ ตรงนี้จะมีสายเดี่ยวนะพี่ๆ แล้วก็จะมีแขนยาวลงมา ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ตัวนี้ใส่เป็นชุดราตรีได้นะคะ เป็นงานกลางคืนนี่เลิศและจึ้งมาก ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ 34 32 38 34 32 38 ค่ะ ด้านบนนะคะ จะเป็นลายลูกไม้ แล้วก็มีการปักเลื่อม มันจะเหมือนเป็น2ชั้นนะพี่ๆ ปักเลื่อมแล้วก็จะมี C2 คุมอีกชั้น ให้ความเงางามมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นซิปซ่อนตะเข็บด้านข้าง ใส่ง่ายใช้งานง่ายนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ 32 26 40 32 26 40 สาวไซส์ S ใส่สวยใส่ทำงานได้นะคะ ตัวนี้ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ สวยมาก ตัวต่อไป ซื้อเป็นของฝากช่วงปีใหม่นะพี่ๆ แจกไปเลยคนละตัวคนละตัวจึ้งตัวต่อไป 30 28 ฟรี 30 28 ฟรีนะคะ ด้านหน้าจะมี detail เป็นดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ แล้วก็ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ตัวนี้เหมือนเป็นผ้ากำมะหยี่ด้านนอกนะพี่ๆ ตัวนี้จะเป็นผ้ากำมะหยี่ด้านนอกและมีซับในให้นะคะ ไม่สั้นจนเกินไปนะคะกำลังสวยเลย ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นแขนกุดเข้ารูปนะคะ เป็นซิปซ่อนตะเข็บด้านหลัง แขนกุดเข้ารูปเป็นซิปซ่อนตะเข็บด้านหลังนะคะ สวยมาก ผ้าเงาผ้างาม ตัวเนี้ยเนื้อผ้าดีเลย ถ้าไปซื้อข้างนอกนะแพงมากนะคะ 36 32 38 36 32 38 ใส่เป็นมินิเดรสนะพี่ๆนะ ตัวต่อไป ตัวนี้คล้ายๆกันค่ะ แต่มีเข็มขัดหน้า ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้เป็นเข็มขัดหน้านะ ตัวนี้เป็นซิปซ่อนตะเข็บด้านหลังเหมือนกันนะคะ 34 30 48 34 30 48 สวยๆเลยพี่ๆ เนื้อผ้ามีความยืดเล็กน้อย เนื้อผ้าดีหนูบอกเลยเหมือนพศจีนมาก ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ 34 28 48 34 28 48 ด้านบนมันจะเป็นแขนกุดใช่ไหม แล้วมันก็จะมีตัวเนี้ยปิดลงมา คือสาวๆคนไหนที่ไม่มั่นใจรักแร้ตัวเองนะคะ ไอตัวเนี้ยคุมได้แน่นอน แล้วชุดของเขาน่ารักมาก มีที่ให้ใส่เข็มขัดด้วยนะคะ กระโปรงด้านล่างทรงปล่อยๆ 34 28 48 ค่ะ เป็นซิปซ่อนตะเข็บด้านหลังนะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ ใส่ไปงานราตรีตอนกลางคืนได้เลยนะ ตัวนี้เขาจะอยู่ที่ 34 30 ฟรี 34 30 ฟรีค่ะ สวยๆเลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นสีเทาเข้มค่ะ 32 26 ฟรี 32 26 ฟรี คุมเข่านะคะ ตัวนี้ซิปซ่อนตะเข็บด้านหลังเป็นทรงเข้ารูปค่ะ ใครที่ไซส์ลงพอดีนะ ใส่แล้วจะแบบ สวดทรงองค์เอวนี่แบบเต็ม ตัวต่อไป ตัวนี้มีการประดับนะคะ มุกตรงคอแล้วก็เป็นลายลูกไม้อยู่ตรงช่วงเนินอกนะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บ 32 26 46 32 26 46 ค่ะ ชุดนี้ไม่ยาวมากนะคะ ถ้าไซส์คนไซส์ S ใส่นะพี่ๆ มันก็เกือบจะถึงเข่าแหละ นี่เห็นไหมแขนของเขานะคะ ก็จะคือเป็นลายลูกไม้ทั้งตัวเลยนะ ตัวต่อไปตัวนี้ 36 34 40 36 34 40 ค่ะ เป็นทรงภูมิฐานทรงแบบทรงสไตล์แบบพื้นๆนะพี่ๆนะที่แบบใครใส่ก็ดูดีค่ะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บ คือใส่ในชีวิตประจำวันได้ ใส่ออกงานได้ ใส่ทำงานได้นะคะ ตัวนี้เป็นสีกรม ตรงแขนของเขานะคะ ปลายแต่งแขนจะเป็นแบบนี้นะ มีมุกให้เม็ดนึงนะคะ แกะไปขายไม่ได้นะคะ ของปลอม ตัวต่อไป ตัวนี้ 34 30 40 34 30 40 ค่ะ เขาจะเป็น C2 ที่แขนนะคะ แล้วก็มีสายเดี่ยวที่มันเชื่อมจากตรงโบมา ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บค่ะ สวยๆเลย ตัวนี้ใส่เที่ยวกลางคืนได้สบายเลยนะคะ ตัวต่อไป แพงมาก แพงสุดๆนะคะ ตัวนี้ 30 26 44 30 26 44 ค่ะ ด้านบนเป็นลูกไม้ทั้งตัว ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บ กระโปรงแบบสวยกระโปรงเนื้อผ้าดีมาก หนูบอกเลย มันแพงทุกตัวนะพี่ๆ แต่ที่เอามาโปรให้เพราะมันเป็นไซส์เล็ก มันไม่ค่อยมีคนตัวเล็กนะคะ <laughs> ก็เลยทำให้เหลือเยอะ เฉพาะไซส์เล็กนะ ไซส์แบบ 38 40 เนี่ยไม่เหลือแล้วนะคะ 30 26 44 ค่ะ ซื้อตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ 28 34 48 28 34 48 นะคะ มีความเล่นแสง มีความเงานะ แล้วก็มีเชือกผูกให้นะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บค่ะอุ้ยน่ารักมาก ตัวต่อไป ตัวนี้เน้นแบบทรงเรียบๆ ทรงง่ายๆนะคะ เป็นเดรสเข้ารูปนะพี่ๆ ตัวนี้ 30 24 34 30 24 34 ค่ะ เป็นทรงเข้ารูป เป็นซิปซ่อนตะเข็บด้านข้างนะคะ ใส่แล้วแบบลมมาคือไม่โป๊นะชุดพวกเนี้ย ตัวต่อไปค่ะวูตัวนี้โอ้หนูขอโทษ ตัวนี้เป็นทรงมาดาม เป็นทรงมาดามนะคะ คือมันจะมีความเว้า มันจะมีความเว้าลึกหน่อยนะคะ มันก็เลยแขวนยากหนูให้ดู อย่างนี้ แล้วพี่ๆก็ใส่เกาะอกตรงกลางนะคะ คือสวยมาก ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ 36 30 38 36 30 38 นะคะ detail ตัวเนี้ยหนูอยากใส่ให้ชมนะ แต่พี่ๆตัวละ 25 บาทนะคะ คือพี่ๆก็ซื้อไปลองได้เลยนะพี่ๆนะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีกรมออกสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เป็นลายขาวตรงทาบลงมา ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บตัวนี้พนักงานออฟฟิศพนักงานสาวใส่ได้สบายเลย 30 26 32 30 26 32 ค่ะ สวยๆเลยนะตัวเนี้ย ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ ตรงชายขอบของเขานะจะมีซิปเพิ่ม damage 36 36 36 36 36 36 ค่ะ เป็น mini dress นะพี่ๆ ตัวนี้จะเป็นผ้ากำมะหยี่ เป็นผ้าลูกฟูก ผ้าอะไรไม่รู้ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นผ้ายีนนะคะ 30 28 32 30 28 32 ค่ะอู้เซ็กซี่มาก ตรงเนี้ยมันเป็นเปิดนะพี่ๆ ไม่มีอะไรกั้น คือใครนะคะที่เป็นสาวตัวเล็กและเป็นสาวเจ้าเนื้อนะ เจ้าเนื้อตรงเนี้ยพี่ตัวเนี้ยตอบโจทย์มากเลย 30 28 32 ค่ะ เป็นผ้ายีน ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นชีฟองนะคะ34 34 40 34 34 40 ค่ะ เน้นใส่สบายนะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บตัวนี้เป็นสีกรม ถ้าจะใส่ตัวนี้นะ หนูแนะนำมีซับในนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะเป็นเดรสทรง A 36 36 38 36 36 38 ด้านหน้า กระเป๋าใช้งานได้จริงนะคะ กระเป๋าใช้งานได้จริงทั้งสองข้าง ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บค่ะ ตัวต่อไป จริงๆ หนูไม่ควรใส่เสื้อสีดำนะเนี่ยพี่ๆ เพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นผ้า ตัวต่อไป น่ารักมาก น่ารักที่สุด ตัวนี้นะคะ 36 30 48 36 30 48 ค่ะ อุ้ยด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บ จริงๆน่ะ ถ้าไม่รู้ว่าจะซื้อไปทำไม ซื้อไปเก็บไว้ในตู้ก็ดีนะพี่ๆ ราคานี้ไม่มีแล้วนะ น่ารักกระโปรงบานๆ ใส่เที่ยวก็น่ารัก ใส่อยู่บ้าน ก็จะอลังการนิดนึง ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะเป็นลูกไม้ทั้งตัวนะ 36 36 36 ค่ะ ใครที่ชอบแต่งตัวภูมิฐานอยู่แล้ว ตัวนี้คือตอบโจทย์มาก เป็นสีเทาเข้มนะคะ ตัวต่อไป หนูจะ speed แล้วนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ 34 32 48 34 32 48 ค่ะ เป็นผ้ายืดๆหน่อยนะคะ เป็นสาวน่ารัก สาวไดกอฟตัวต่อไป ตัวนี้นะคะมันใส่ยังไงอะตัวนี้ 38 34 40 38 34 40 ค่ะ เป็นผ้าของเขาจะเป็นผ้าล่องแบบนี้นะพี่ๆ เห็นไหมมันจะเป็นผ้าล่องแบบนี้ มันจะมีความยืดนะคะ เขาใส่แบบไหนเขาไขว้หน้าหรือไขว้หลังหนูไม่รู้ อันนี้ไปไขว้เอาเองนะพี่ๆ เห็นไหม ตัวนี้เข้ารูปนะคะ ทรงสวย ตัวต่อไป ตัวนี้มีความเป็นตุ๊กตา 34 34 ฟรี 34 34 ฟรีค่ะ ด้านหน้าจะมีโบ ตรงนี้จะเป็นลูกไม้ให้นะพี่ๆนะ แล้วด้านหลังก็เป็นฟูๆนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ชุดสาวพนักงานออฟฟิศเด้อ 34 26 36 34 26 36 ค่ะ ด้านหน้าจะมีการปกปิดนะ ใครที่สะโพกผายนะคะ พี่ๆไม่ต้องกลัวตัวนี้ตอบโจทย์นะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บ สีดำนะคะ ไม่มีเฟดแดดเลยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้น่ารักมาก ตัวนี้นะคะ 36 28 ฟรี 36 28 ฟรีนะคะ กุ้นเป็นสีขาว เป็นผ้ายืดๆนะคะ เน้นใส่เข้ารูปนะตัวนี้ เน้นใส่เข้ารูปนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นเดรสใส่ทำงานได้ ใส่เที่ยวได้นะคะ 38 32 40 38 32 40 ค่ะ สวยผ้ายืดๆ ผ้านิ่มๆ ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นสีกรมค่ะ สวมได้เลย 34 30 40 34 30 40 ค่ะ เป็นสีกรมนะคะ ตัวต่อไป อุ้ยตัวนี้น่ารักเป็นลูกไม้ทั้งตัวนะคะ แล้วก็มีคอปกให้ เป็นแขนยาวซะด้วย ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ตัวนี้ 34 28 44 34 28 44 ค่ะ ใครที่ไซส์ลงได้พอดีนะ เข้ารูปและทรงสวยมาก ตัวต่อให้ดูชัดๆ ชัดๆนะคะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นทรงผ้ายืด ผ้ามันมีน้ำหนักแล้วมันยืด แต่หนูบอกเลยผ้าดี ตัวเนี้ยผ้าแพง 34 32 42 34 32 42 ค่ะ เป็นทรงตรงๆนะคะ ด้านหลังเป็นอะไรซิปสีทองอุ้ยสวย ใส่อยู่บ้านในวันสบายๆได้เลยนะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้เราใส่เป็นปาดไหล่ได้นะคะ ใส่เป็นปาดไหล่สวยๆเลย 34 30 36 34 30 36 ค่ะ ทรงยาวๆแบบปาดไหล่ยาวๆ คุณหนูมาก คุณนายมาก 34 26 36 34 26 36 นะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บตัวนี้ความยาวประมาณเข่านะคะ ตัวต่อไป อุ้ยตัวนี้ 34 30 42 34 30 42 ค่ะ แขนของเขานะคะจะมีความเป็นชีฟอง แขนเป็นชีฟอง เป็นคอปก ด้านหลังนะคะมีไอตัวเนี้ย พี่ๆสามารถแกะตัวนี้แล้วใส่ได้เลยนะคะ มีซิปซ่อนตะเข็บด้านข้าง คืองานตรงเนี้ยมันไม่ใช่งานสกรีนนะ มันเป็นงานปัก มันเป็นงานปักค่ะ ด้านหน้าสวยๆเลย ใครที่ไซส์ตรงนะคะ ก็คือใส่เป็นเดทได้เลยนะคะ ตัวเนี้ยเห็นมันจะประมาณนี้ สวยมาก 34 30 42 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะเป็นสาวน่ารักน่ารัก 34 26 ฟรี 34 26 ฟรีค่ะ ตัวนี้หนูมี 2 ตัวนะคะ ใครอยากไปใส่คู่กับเพื่อนนะ จัดเลย ตัวนี้ใส่ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ได้นะคะ สวยมาก แล้วมันเป็นสีดำด้วย ตัวนี้ 36 34 36 36 34 36 ค่ะ สวยๆเลย ด้านหน้ามีกระเป๋า 2 ช่องนะคะ ตัวเนี้ยใครที่เป็นคนชอบแต่งตัวสุภาพอยู่บ้าน ชอบแต่งตัวแบบทรงคุณนายอยู่แล้วอะตอบโจทย์มาก ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะมีปกด้านหน้า มีแขน แล้วก็กระโปรงดีๆนะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะ ตัวนี้ 36 38 44 36 38 44 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ 38 32 50 38 32 50 ค่ะ ด้านหน้านะคะมีกระดุมให้คือใส่ง่ายนะพี่ๆนะ ไอแขนตัวเนี้ยมันน่าจะ ดึงขึ้นประมาณนี้หนูให้ดูทรงชัดๆ ทรงสวยนะคะตัวเนี้ย ตัวต่อไป ตัวนี้อู้สวยมาก หลุดมาได้ไง 34 34 44 34 34 44 ค่ะ ตรงแขนนะคะจะเป็น ลูกไม้นะพี่ๆนะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บ ด้านหน้ามีอะไรแต่งเป็นโบสวยๆ น่ารักน่ารักผ้าดีมาก ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ 36 32 42 36 32 42 ค่ะ ตรงเอวนะคะเขามีการจำให้ คือบอกเลยเข้ารูปและน่ารักมาก ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะเป็นมินิเดรสแขนกุดนะคะ สีดำทรงเข้ารูป ด้านหลังผูกโบ เอ้ย ด้านหลังผูกโบได้ มีซิปซ่อนตะเข็บให้นะคะ ขนาดหนูสูง 163 นะพี่ๆ มันยังเลยเข่าเลย แสดงว่าตัวเนี้ย ยาวเป็นตัวยาวนะคะ 34 28 44 34 28 44 ค่ะ มันก็ประมาณนี้ ถ้าสำหรับหนูก็ประมาณเข่า ถ้าใครที่อก 34 แล้วเป็นสาวไซส์ M น่ะ ก็จะประมาณเลยเข่ามานิดนึง ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะเป็นลูกฟูก เป็นผ้าลูกฟูก เป็นผ้ากำมะหยี่นะพี่ๆ มีซิปซ่อนตะเข็บด้านหลัง เป็นสีน้ำตาล 32 26 34 32 26 34 ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บ ตัวนี้เป็นแขนกุดนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นผ้ายืดๆ ผ้านิ่มๆนะคะ นี่ถ้าใครอยากเซ็กซี่ พี่ๆดึงตรงนี้ขึ้น ยิ่งดึงขึ้นยิ่งเซ็กซี่นะคะ มันจะเป็นประมาณนี้
ถามว่าหนูสวยหรือยังพูดสิ
นี่เห็นไหมประมาณนี้ แล้วก็จะมีการโชว์ตรงนี้นะคะ พี่ๆเป็นผ้ายืดนะ 36 34 40 36 34 40 ค่ะ สวยๆ น่ารักน่ารัก ตัวละ20มันตกตัวละ 25 บาทเท่านั้นน่ะพี่ๆ สวยทุกตัวเลย ตัวต่อไป 34 30 31 34 30 31 ค่ะ ตรงแขนของเขานะคะเป็นชีฟอง แขนเป็นชีฟองนะคะ สวยๆเลยเนี่ย ซื้อไปเป็นของฝากขวัญปีใหม่นะพี่ๆนะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ 36 36 40 36 36 40 ค่ะโอ้ย ด้านหน้ามันมีความน่ารักนะ มันมี detail ของเขาก็คือเป็นรูปใช่ไหมแล้วไอเนี้ยมันเป็นตัวห้อยลงมาอุ้ยสวยมาก 36 36 40 นะคะ ตัวต่อไป ตัวต่อไป ตัวนี้ 34 32 36 34 32 36 ค่ะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ตัวนี้ประมาณ 3 ส่วน แขนได้ 3 ส่วนนะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีกรมนะคะ เป็นสีกรมตรงนี้ไม่ใช่การแฉกขึ้นมานะคะ เป็นแค่ detail ของผ้า แล้วก็มีกระเป๋าหน้านะคะ มีซิปซ่อนตะเข็บด้านหลัง มีซิปซ่อนตะเข็บด้านหลัง ตัวนี้ 34 28 36 34 28 36 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นลูกไม้ลูกขน <laughs> ตัวนี้นะคะ 34 32 42 34 32 42 ค่ะ มีโบด้านหลัง พี่ๆ ถ้าไม่อยากให้คอมันกว้างเกินไปนะคะ ผูกโบด้านหลังเอานะ ตัวนี้ความยาวก็ประมาณเข่าค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้ 34 30 40 34 30 40 ค่ะ detail ด้านหน้าประดับมุก แต่ตรงเนี้ยที่มันประดับอะด้านหลังมันไม่ได้ปาดลึกลงมา ด้านหลังมันก็ยังมีผ้าซ้อนนะคะ ไม่โป๊แน่นอนค่ะ ใส่แล้วคุมฐานใส่แล้วประมาณเข่าค่ะ ตัวนี้ประมาณเข่า 34 30 40 ใส่สวย คนที่ชอบแต่งตัวเป็นคุณนายอยู่แล้ว แต่งตัวสวยดูดีตลอดเวลานะ ตัวเนี้ยตอบโจทย์มาก ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสาวแสนซนนะคะ 32 28 38 32 28 38 ค่ะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแขนกุด แต่มีแขนต่อ หนูไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ มันจะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นขนปุกปุยด้านหน้า ขนนิ่มมากนะคะ ขนนิ่มแบบสุดๆเลย ด้านข้างมีซิปซ่อนตะเข็บนะคะ เนื้อผ้าดี ตัวนี้ 34 30 36 34 30 36 ค่ะ ออกงานได้สบายเลยนะตัวเนี้ย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นสีกรมนะคะ 30 26 30 30 26 30 ค่ะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บ ตัวนี้เป็นแขนกุดนะคะ เห็นไหมงานดีทุกตัวเลย ตัวต่อไป ตัวนี้ทรงเข้ารูปนะคะ ใครมีหุ่นแบบเสียๆนี่ต้องลองแล้วแหละ 32 36 32 40 36 32 40 ค่ะ ด้านข้างมีซิปซ่อนตะเข็บให้นะคะ ตรงนี้คือมันจะมีความเซ็กซี่อยู่ประมาณนึงนะ เพราะว่าด้านหลังมันก็เหมือนเปิดหลังให้เห็นละค่ะ ตัวต่อไป ตัวสุดท้ายแล้วนะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวเนี้ยอ้าวตัวเนี้ยมันจะเป็นใส่เดี่ยวเสี่ยวหลุด ตัวเนี้ยใส่นอนได้นะคะ ใส่เที่ยวได้ แล้วมันหนูก็มีเสื้อคลุมให้ตัวหนึ่ง เสื้อคลุมก็คลุมไปเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ความยาวก็ถือว่ายาวเลย ใส่นอนได้ใส่เที่ยวได้นะคะ 38 40 44 38 3ขออภัยค่ะ 38 40 44 สวยๆเลยนะพี่นะ เอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หนูก็อัปเดตจนครบแล้ว พี่ๆชอบตัวไหน F ได้เลยนะคะ ตัวละ 40 บาทเท่านั้น ซื้อ 5 ตัวแถม 3 ตัวค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบพระคุณค่ะ